ผมเนี่ยแม้ว่าจะเพิ่งมาเป็นนักการเมืองนะแต่ผมเคารพการตัดสินใจของประชาชน
อ่า โอเค
ผมไม่ชอบเลยที่ว่านักการเมืองไม่เลือกตั้งเลยจะไปจับกับขั้วนี้ขั้วนี้
อ่า
คุณดูถูกประชาชนแล้วคุณรู้ประชาชนจะเลือกคุณหรือเปล่า
อ๋อ
ประชาชนตัดสินผมเมื่อไหร่นะผมจะต้องตัดผม ประชาชนตัดสินผมเมื่อไหร่ผมก็จะต้องตัดสินใจทางการเมืองว่าผมจะเอาไง
อืม
เอาอย่างนี้นะถ้าถามว่าอะไรที่จะเป็นข้อที่พิจารณาว่าจะไม่ร่วม
ก็คือไอ้ที่มันมีนักการเมืองสีเทาอยู่ข้างในซึ่งเราก็รู้คุณก็รู้ผมก็รู้
อ่า
ง่ายๆแต่ไม่พูดเดี๋ยวมันฟ้อง
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวต้องขึ้นเหนือลงใต้
โอเค
เออ
เพราะว่าตอนนี้ผมเป็นช่วงหาเสียงผมไม่อยากขึ้นศาล
อ๋อ อ๋อ
อ่า
โอเค
คือไม่ได้มีข้อแม้อะไรเลยขอเรื่องเดียว
ก็ทั้งหมดเนี่ยปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันก็เกิดจากไอ้นักการเมืองเทาเข้ามา
อ่า
อืม
มันเลยเละกันตุ้มเป๊ะหมดอ่ะ
อืม
ครับ
นะเพราะคุณอย่าลืมว่านักการเมืองเนี่ยไม่ว่า
อืม
คุณมีสสไอ้สสถ้ามันเป็นนายกมันก็ให้ข้อมูลนายก
เออ
อืม
แล้วคุณเข้าใจว่าคนเนี่ยยิ่งขึ้นสูงเนี่ยมันยิ่งว้าเหว
โอ
เออ
มันจะได้ข้อมูลจากไอ้คนรอบข้างเท่านั้น
้
ครับ
อืม
แล้วคุณฟังคุณอาจจะตั้งใจดีพอมันพูดว่าเฮ้ยท่านนายกไอ้แบบนี้เขาดีคุณลังเล
อ๋อ
เพราะนั้นไอ้พวกนี้คุณต้องจัดการมันออกไป
ครับ
อืม
เพราะวันนี้ประเทศไทยคุณเข้าใจป่ะมันไม่ใช่เฉพาะวิกฤตความมั่นคงนะ
ครับ
หนี้เรา3ก้อน55ล้านล้าน
อืม
อืมอืม
หนี้สาธารณะนะ
นี่ครัวเรือน
12.6 หนี้ครัวเรือน
อืม
16.4 หนี้ภาคเอกชน
อืม
25
อ่า
อืม
3.5 เท่าของ GDP 16 เท่าของงบประมาณแผ่นดิน
ของงบประมาณ
แล้วทำงบประมาณแผ่นดินขาดดุลมา
ครับ
13 ปีคุณว่าถ้าเรายังมีการคอร์รัปชันแบบนี้มีไอ้จีนเทาเข้ามาวุ่นวายนี่คุณเสร็จไหม
อ่า ครับ
ผมนึกบอกไอ้นายกคนที่33เนี่ยสำคัญมากแบบที่พี่แมวพูด
อืม กำหนดชะตากรรม
อืม
ถ้าคุณได้คนหน่อมน้ำไม่รู้เรื่องดีแต่พูดเก่งแต่ปากนะคุณจบเลย
อ่ะ
โอ้โห
พลเอกรังสีเอางี้สมมุตินะผ่านการเลือกตั้งไปแล้ว
อืม
แล้วเราได้เข้าไปด้วย แล้วอยู่ในช่วงการจัดตั้ง
อืม
แล้วเผอิญเรารู้อยู่อ่ะคนที่กำลังจัดตั้งกันเนี่ยเขามีสีไม่ค่อยขาวเท่าไหร่มีความเทาๆอยู่แล้วเขาชวนไปเป็นรัฐบาลมาเร็วมาเร็ว ไปไหม
คือแบบนี้ดีกว่านะรอบนี้ผมคิดในใจแล้วที่ผมมาเนี่ย นโยบายผม4ข้อปังๆเนี่ย
อืม
ถ้าผมไม่ได้เข้าไปเป็นเสียงข้างมากเนี่ยผมจบละ
อืม
คุณทำอะไรไม่ได้
คือไปเป็นฝ่ายค้านดีกว่า
เมื่อจะเป็นฝ่ายค้านอะไรคุณทำอะไรไม่ได้ไง คุณก็ต้องเห็นชะตากรรมแบบที่พี่แมวเขาพูดอะว่าวันนี้นะมันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว
อ๋อ
อืม
ประเทศเรามาถึงจุดเขาเรียกว่าโซนสีแดง
อืม
ผมก็ต้องยอมรับสภาพไปทำใจไป
เรียน ว่า ว่าอ่ะคนเขาต้องการแบบนี้
คือคุณเข้าใจไหมทหารเกษียณผมที่เข้ามาวันนี้ผมเห็นภัยของประเทศนี้
อ่า
ภัย
ผม
เออ
คุกคาม
คุณก็เล่นกับเมืองสนุกอ่ะ
ครับ
มันด่าพ่อล่อแม่ผมอ่ะ มันเอาเล่าความเท็จว่าผมถูกเด้งอย่างช่อง5อะไรมั่วซั่วไปหมดอ่ะ
อืม อืม
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วผมมีเกียรติประวัติเนี่ยแต่ที่ผมต้องลงมาเนี่ยเพราะผมเห็นว่ามันไม่ไหวแล้วมันต้องใช้ยาแรง
ครับ
อืม
อ่า
แล้วผมบอกให้นะคนใจไม่ถึงจริงนะไม่มีทางล่อพวกนี้ได้
ครับย้ำอีกครั้งฮะ ถ้าจัดตั้งรัฐบาลแล้วเขาชวนไปแต่เขาเป็นพรรคสีเทาเอาไหมฮะ
ไม่เอา
เออ
อ๋อ
อ่ะ
คือต่อให้มีตำแหน่งเป็นรัฐบาลก็ไม่เอา
ไม่มีประโยชน์คุณเข้าไปคุณก็เข้าไปในโซนธรรมที่เขาเดินกันคุณก็
ไม่มี
อ่า
จบก็คุณเห็นไหมพรรคการเมืองหลายพรรค
ผมใจแป้วเลยเมื่อกี้
อืม
เออ
พรรคการเมืองหลายพรรคที่เข้าไปแล้วมันจบมา
โอเค
ใช่
อ่า
อ่า
แล้วจากพลเอกกลายเป็นหมา
โอเค
แต่พรรคผมอาจจะเข้าแต่ผมไม่ร่วมนะเพราะบางที
อ่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือประกาศชัดเลยว่าอ่า
ในพรรค ตัวผมไม่เอาอยู่แล้วผมไม่สนใจหรอก
<coughs> อ๋อ อืม
ไม่ต้องมาชวน
คือผมเนี่ยมาการเมืองพวกนี้ผมต้องการมาแก้วิกฤตของประเทศแต่ผมไม่ใช่ว่ากระเฮี้ยนกระหือรือจะต้องเป็นรัฐมนตรี
เออ อ๋อจะต้องมีตำแหน่งจะต้องอะไรไม่
คุณรู้เปล่าว่า
ได้ อ่า
ยศพลเอกที่ผมได้รับพระราชทานเนี่ยมันสูงสุดในชีวิตผมแล้ว
ครับ
อืม
อืม
แล้วคุณจะอยากจะจากพลเอกคุณจะเป็นหมาเพื่ออะไร
อืม
โอเคซึ่ง
เอาเนี่ยประชาชนทั้งประเทศฟังได้เลยผมพูดวันนี้เลยแต่ถ้าไอ้พรรคผมคนไหนมันจะเข้าผมแต่ผมไม่เข้าเพราะผมห้ามมันไม่ได้ถูกป่ะพรรคอ่ะ
เออ อ่าอ่า
มันถ้าพรรคผมสั่งได้
ถ้าสมมติมติพรรคโดยรวมเขาจะไปก็อันนั้นเป็นเรื่องของพรรค
อ้าวก็ผมไม่ใช่เจ้าของ
พรรค
แต่ละ
พรรค
อ่า
พรรคผมไม่มีนายทุน
เออ
ก็ทำแบบนี้ประชาธิปไตยถูกไหม
อ่า
อืม
อ่า
ก็แทงว่าถ้าผมไม่ไปผมเป็นเสียงข้างน้อยไอ้เสียงส่วนใหญ่มันจะไปผมก็ต้องปล่อย
อ่า
อ๋อแล้วแต่เขา
คุณเห็นทหารประชาธิปไตยอย่างผมมาเห็นยังความคิดอ่ะ
อ่า อ่า
โอเค
เออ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 มุมนี้ก็น่าคิดมุมนี้ก็น่าคิดว่าไม่ซึ่งไอ้พรรคที่มันจะชวนไปมันน่าจะมีไม่กี่พรรคหรอกถูกไหมพรรคที่พลเอกรังสี
อืม เออ
เอานี้ว่าคุณก็รู้ว่าวันนี้ไอ้พรรคเทาเนี่ย3พรรคใหญ่
พูดเนี่ย สามพรรคใหญ่เลย
แต่ผมไม่พูดอ่ะว่าใคร
โอเค
อย่าพูดเลยครับ
ไม่
<laughs> เดี๋ยวโดนทั้งหมด
มันก็ใหญ่ทุกพรรคอ่ะ
เดี๋ยวไปกันหมด
เออ เออ
มันก็ใหญ่ทุกพรรคอ่ะตอนเนี้ย
อ่าอ่า
เออนั่น
เออ
ใช่ไหม
เออเออโอเค
โอเค
เสแมว
พี่แมว
อ่ะ
ยังไงเรื่อง
ยืนยันไง
จุดยืนขออีกที
จุดยืนพรรคของพี่นะบอกแล้วทำการเมืองสุจริตจริง
ไทยสร้างไทย
อ่า
ป่ะและการเมืองสุจริตมันจะดูได้อย่างไรพี่ก็บอกว่าดูจากวุฒิภาวะ
อืม อืม
ฉะนั้นต้องจบด้วยสีขาวพี่ถึงบอกเขาเนี่ยสำคัญมากเป็นการรณรงค์แต่พี่เชื่อมั่นประชาชนนะ
อืม
ว่าประชาชนมีดุลพินิจถ้าเราให้ความรู้ออกอากาศกันเนี่ย เพราะอะไรไปเปรียบเทียบเลยไง
อืม
การเลือกตั้งครั้งที่แล้วไงเผด็จการประชาธิปไตยไงจากการสื่อสารของสื่อต่างๆทำความเข้าใจประชาชนถึงเลือกไอ้ปีกประชาธิปไตยไงแต่สุดท้ายไปติดกับดักไอ้นักการเมืองไร้วุฒิภาวะ
อืม อืม ครับ
ตบัดสัตว์เลยบรรลัยอีก
อืม
แต่คราวนี้มาเนี่ยพี่ยืนยันถ้าเราสื่อสารกันไปนะโหมโรงอย่างเดียวเลยชะตากรรมของประเทศขาวกับเทาขาวกับเทาต้องเอาขาวเอาขาวเอาขาวเนี่ย
อืม ครับ
มันจะจบลงที่ขาวแต่แน่นอนคงปฏิเสธไม่ได้มันต้องมีเทาอยู่บ้างเพราะบางทีประชาชนก็ไปเลือกเนี่ยนะ
อืม
ต้องยอมรับนะนักการเมืองบางคนมันไม่เทานะ แต่มันไปอยู่พรรคนั้นน่ะแล้วถ้าเป็นเขตเนี่ยประชาชนเขาอาจจะเอาจริงไหมเพราะมีบุญคุณตอบแทนอะไรว่าไปใช่ไหมเฮ้ยแต่ปาร์ตี้ลิสต์ไม่เอาแน่ไอ้พรรคเนี่ยมันเทาไอ้เจ้าของพรรคมันเทาหัวหน้าพรรคมันเทา
เออ ครับ
อืม
เออ
แต่บางทีตรงนั้นน่ะเราถึงบอกไงยังไงขอให้จบถ้าขาวเป็นส่วนใหญ่อ่ะก็เจอหน้าแบบพวกพี่กันใช่ไหมอ่ะ
อืม
เออ
ปุ๊บเนี่ยแต่ถ้าเป็นเทาแต่พี่ยืนยันนะ ถ้าขาวยังเป็นแกนนำบางทีการเมืองเราต้องมียอมรับข้อเท็จจริง บางทีขาวทั้งหมดมันยังไม่พอจะเป็นรัฐบาล
อ๋อ
มันไปไม่ถึง
แต่ถ้ามันมีไอ้เทาจาง เข้ามาบ้าง
เฉดครับ
นะแต่ไอ้เทาจางเนี่ยเราถือว่าขาวมันนำไง
อ่า
อืม
ฉะนั้นมันต้องให้คนดีเป็นคนนำ มันก็ยังพออนุโลมที่จะไปได้ดีกว่าติดกับดักเอาอีกแล้วเดี๋ยวติดกับดักเปิดช่องอำนาจพิเศษอีกแล้ว
อ่า อ่า
เพราะเราต้องยืนอยู่ที่ประชาธิปไตยเพราะวิสัยทัศน์ของพี่เนี่ยนะยึดมั่นประชาธิปไตยพี่ก็บอกเป็นทหารประชาธิปไตยทั้งคู่
ครับ ครับ
นะครับนโยบายเพื่อประชาชน3เส้นเลยที่ประชาชนต้อง แล้วก็สร้างไทยสู่สากลด้วยมวลชนทุกเพศวัย
ครับ
อืม
ฉะนั้นนั่นคือวิสัยทัศน์ของพี่ฉะนั้นกรอบมันต้องอยู่ในกรอบนี้
ครับ
อืม
ฉะนั้นต้องปิดจบที่การเมืองสีขาว
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเทามันเกิดไม่รู้นะมันเกิดแจ็คพอตได้มากขึ้นมานะแล้วมาชวนนะเราก็ต้องกลับหลังหัน ยังไงก็ไปสังฆกรรมไม่ได้ใช่ครับ
ครับอ่ะพลเอกรังสีเสแมวเมื่อกี้บอกถ้าเกิดว่า
โอ้
ขาวมันไม่พออ่ะ มันตั้งรัฐบาลไม่ได้มันขาดอย่างเงี้ยมันขาดสัก10 20อย่างเงี้ยต้องเอาเทามาผสมเนี่ยได้ไหม
เอานี้วันนี้คุยกันเนี่ยไอ้ถ้าตรงเนี้ยปลายเหตุ ต้นเหตุเนี่ยผมขอรณรงค์ให้ประชาชนเลือกแลนด์สไลด์ไปเลย
แลนสไลด์ขาวไปเลย
โอ้โห อ๋อวัดใจเลย
เออ
แบบนั้นดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ไปหารบ้านเมืองไปแก้วิกฤตสแกมเมอร์แก้วิกฤตเศรษฐกิจ
วัด อ๋อ
เออ
อ๋อคือวัดใจอย่างนี้ไปเลยเออเลือกไปเลย
อ้าวก็วันนี้คุณต้องยอมรับนะ
ใช่
ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนตั้งแต่เจ้าสัวยันขอทาน <laughs> ตอนเนี้ย
ครับ
ขอทานยังรายได้ตกอ่ะ
เอาละโอเค
อืม
อ้าวถูกไหมเพราะนั้นวันนี้ปัญหาใหญ่คือหนี้55ล้านล้าน
เออ
อืม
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 คุณจะทำยังไง
อืม
ครับ
คุณก็ต้องดูว่าไอ้นโยบายพรรคไหนไอ้พวกแจกเงินนี่จบไปเลย
อืม
กลับบ้านไปได้แล้วไอ้แจกเงินเนี่ยเพราะมึงมีแต่สร้างหนี้แจกเอาเงินก็เอาเงินกู้มาแจกเพราะเราทำงบขาดดุล13
อืม
ปีก็คือกู้ทั้งนั้นหนี้สาธารณะมันถึงโตปุ๊บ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 อยู่นี้ไงคุณรู้ป่ะว่าหนี้สาธารณะวันนี้เนี่ยเราต้องเสียดอกเบี้ยเฉพาะดอกเบี้ยวันละ620
อืม
ล้าน
อืม
อ่า
เฉพาะดอกเบี้ยของหนี้สาธารณะนะ
ใช่
ครับ
620 ล้านเพราะนั้นเราต้องทำงบประมาณจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยปีนึง200,000 กว่าล้าน
ครับอ่ะแสดงว่าพรรคเศรษฐกิจจะไม่มีใช่ไหมคนละเสี้ยวคนละครึ่ง
อืม
ไม่มี
คนละท่อนอะไรเงี้ยไม่มีใช่ไหม
ของผมเนี่ยมีแต่หาเงินเข้าประเทศสร้างงานสร้างอาชีพ
ใช่
โอ
อ่า
้
แล้วก็ปราบคอร์รัปชัน
ฮะ
อ่า
ของผมล้วนๆเลยผมไม่มีอะมาแจกเงินคนแก่ไอ้พรรคนี้จะ600พรรคนี้ 3,000 ไอ้นี่แจก
ครับ
5,000 กูแจก10,000เจ๊ง
เฮ้ยพลเอกรังสีแต่ต้องยอมรับนะไอ้นโยบายแจกเงินมันเซ็กซี่นะ
ไม่เป็นไรครับ
เออ
อืม
ผมให้ประชาชนตัดสินใจเพราะว่าผมไม่ต้องการเอายาพิษให้ประชาชน การคุณแจกเงินคุณให้ยาพิษ
อ๋อ
เพราะหนึ่งคุณเงินที่คุณมาแจกไม่ใช่เงินคุณเป็นเงินที่
ครับ
เงินภาษีราษฎรแล้วคุณมาทำลายว่าอะไรคุณแจกเขา
อ่า
5,000 1,000ใช้แป๊บเดียวหมดแต่ว่าหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นการที่หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นมันให้รัฐบาลเราไม่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาประเทศเพราะไม่มีงบประมาณมัวแต่มาแจก
อืม อืม
นี่ผมต้องพูดความจริงให้ประชาชนฟัง
ครับ
ถ้าผมจะเล่นการเมืองแบบนั้นนะโถมมันไม่ยากหรอก
อืม
อืม
เอามึงแจกพันเนี่ยกูแจก 5,000
อืม
แต่ว่าบรรลัยหมด
อืม
แสดงว่าประชานิยมอะไรไม่เอาเลย
นี่ ไม่เอาผมเป็นทหารที่ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องความมั่นคงอย่างเดียวแต่ผมมีความรู้เศรษฐกิจไม่แพ้พวกนักการเมืองที่คุยกันอยู่
อ๋อ
เพราะผม
อ๋อ
อืม
เติบโตมาจากครอบครัวที่ทำธุรกิจและทำธุรกิจบนโต๊ะแล้วครอบครัวผมเนี่ยไปสืบดูได้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจ ผมรู้หมดนะว่า
อ่า
มหภาคควรจะยังไงจุลภาคควรเป็นยังไง
อ่า
แล้วผมมาเล่นการเมืองผมไม่ได้หวังว่าโอ้ยผมจะต้องมาอยู่ตลอดอะไรผมไม่หวัง
อืม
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 ผมคิดแบบนี้ว่าถ้าวันนี้เศรษฐกิจไทยพัง
ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่อยู่ไม่ได้แม้ว่าผมจะมีเงินออมเยอะผมก็อยู่ไม่ได้
อืม ครับ
แล้ว
อืม
อ่า
ลูกผมอีก3 คนจะอยู่ยังไง
อ๋อ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube matichon TV กันด้วยนะครับ